โจทย์เรื่อง pronoun แบบนี้เนี่ยจะออกในข้อสอบทุกชุดเลยนะฮะ เดี๋ยวข้อนี้ครูเบิร์ตขอเฉลยเร็วๆก่อนนะ ใน choice มี they theirs his or her แล้วก็ themselves เฉลยเป็นข้อแมวเหมียวนะฮะ เป็นข้อแมวเหมียว เอาทำไมเป็น his or her อะครูเบิร์ตดูในโจทย์นะฮะเขามีคำว่า everybody everybody นี่แหละเป็นจุดสำคัญที่ให้ใช้ his or her เดี๋ยวครูเบิร์ตขอยกตัวอย่างอื่นก่อนจะได้เห็นภาพชัดๆ ให้นักเรียนจำว่า everybody มันแปลว่าทุกๆ คนถูกไหมมันคนเดียวหรือหลายคน everybody ทุกๆ คนเลยจะต้องมาเรียนกับครูเบิร์ตตอนตีสองอะทุกๆ คนเลยหลายคนแน่นอน ทีนี้สมมติครูเบิร์ตขอเปลี่ยนก่อน ในตัวอย่างครูเบิร์ตเขียนว่า his or her นะ ขอเขียนแบบให้เข้าใจง่ายๆ เปลี่ยนเป็น their ชั่วคราวก่อนแล้วกันนะ ครูเบิร์ตบอกแบบนี้ครับว่า everybody should ensure that ensure ทำให้มั่นใจ their feedback is submitted by the end of the day ทุกๆคนเนี่ยจะต้องมั่นใจนะว่า feedback ของพวกเขา their feedback feedback ของพวกเขาเอานี้ก่อน จะต้องถูกส่งไม่เกินสิ้นวันนี้นะ ไม่เกินสิ้นวันนั้นวันนี้นะ ใช้ their feedback เพราะอะไร เพราะว่าเป็น feedback ของพวกเขา เป็น feedback ของทุกๆคน หลายคนไง เราเลยใช้ their ถูกปะใช้ their ไม่ผิดนะฮะ แต่จะเป็นทางการน้อยนิดนึง ใน Dictionary Cambridge นะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นทางการมากขึ้น ให้ใช้ his or her เอาทำไมอะเนื่องจากว่าทุกๆคนเนี่ยมันเน้นทีละคนฮะ ทุกทุกคน มันเน้นทีละคนมันหลายคนก็จริง แต่เน้นทีละคน ก็เลยเรียกเป็น his or her ไป feedback ของแต่ละคนน่ะแปลง่ายว่าของแต่ละคน เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเป็นผู้ชายก็เป็น his feedback รู้ว่าทั้งกลุ่มเป็นผู้หญิงก็ her feedback ไปนะครับ และ everybody everyone รวมถึง everyone ด้วยนะ everybody หรือ everyone เนี่ยจะมีความพิเศษนิดหนึ่งฮะ ก็คือมันมีหลายคนก็จริง แต่มันจะมองทีละคน ดังนั้นเนี่ยหลายครั้งเลย เขาเนี่ยจะใช้เป็น his or her feedback นะครับ เพื่อสื่อว่า เฮ้ย feedback ของแต่ละคนนะ เป็นการเขียนแบบทางการ แต่ถ้าเกิดใครเขียนเป็น their ก็ไม่ได้ผิดอะไร ทางการน้อยกว่านิดนึงนะครับ มาดูในโจทย์ของเรา ในโจทย์ของเราเนี่ยเขาบอกว่า everybody was asked to turn off ทุกๆคนเนี่ยถูกขอร้องให้ปิดโทรศัพท์มือถือ mobile phone ของแต่ละคน ของแต่ละคนจึงจึงใช้ theirs สมมติใน choice โทษทีโทษทีพูดผิดพูดผิด ของแต่ละคนเนี่ยจึงใช้ his or her แต่ถ้าเกิดมีข้อหนึ่งเป็น their อย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้ถือว่าผิด แค่เป็นทางการน้อยกว่า กลายเป็นถูก สอง ข้อ เขาเลยให้มาข้อเดียวนะครูเบิร์ตแล้วทำไม they ไม่ได้ they ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า they เนี่ยมันจะต้องนำหน้า verb ยกตัวอย่างเช่น they love you พวกเขารักแกนะ พ่อแม่แกรักแกนะ อย่างเงี้ย they จะนำหน้า verb เพราะ they เป็น pronoun แบบ subject นะครับ อ่ะครูเบิร์ตเขียน they เป็นตัวใหญ่นิดหนึ่งเพราะขึ้นต้นประโยคเนาะ ส่วน theirs ไม่ได้ เพราะ theirs เนี่ยเป็นตัวขยำ อุ้ยใช้ยังไงหนูลืมไปหมดแล้วเนี่ย theirs เนี่ยมันจะเป็นตัวย่อของ their ที่บวกคำนาม เช่นบอกว่า we have our tickets พวกเราเนี่ยมีมีตั๋วของพวกเรา and they have their tickets พวกเขาก็มีตั๋วของพวกเขา สังเกตถ้าเกิดพูด ticket สองรอบเนี่ยมาดูซ้ำซ้อน ฝรั่งมักจะเลี่ยงการพูดซ้ำ เลี่ยงไงดี เลี่ยงโดยการขยำ their กับคำนามข้างหลังรวมกัน โดยให้คิดง่ายๆนะว่าเหมือน tickets ตัวหลังเนี่ยมันจะกลายร่างไปเป็นตัว s แล้วกระเด็นไปติด their ด้านหน้า จะขยำรวมกันกลายเป็น theirs เราจะพูดว่า they have theirs พวกเขาก็มีของพวกเขาอ่ะ หมายถึงตั๋วของพวกเขา จะใช้เมื่อเรารู้กันนะว่าหมายถึงอะไร อ๋อ หมายถึงตั๋วของพวกเขาย่อมาจาก their tickets นั่นเอง ดังนั้น theirs เนี่ยปกติจะไม่นำหน้าคำนามนะ ถ้า their นำหน้าคำนาม แต่ theirs ตัวนี้ไม่นำหน้าคำนาม เหมือนกับว่าคำนามกลายเป็น s ไปแล้ว ในโจทย์ของเราเนี่ยมีคำนามตามมานะเว้ย คือ mobile phone จะมา theirs เนี่ยไม่ได้ละนะครับ แต่ถ้าเป็น their ตัวเนี้ยได้ D dog themselves ผิด เพราะ themselves ใช้เมื่อ subject object เป็นคนหรือสิ่งเดียวกันนะฮะ เช่นบอกว่า they look at themselves in the mirror พวกเขาเนี่ยมองตัวเองในกระจก มองตัวเอง พวกเขากับตัวพวกเขาเองเป็นคนเดียวกันเห็นไหมทำกับตัวเอง แล้วก็ยิ้มด้วยเหมือนลูกๆเราอะมีลูก ห้า คนนะฮะ นั่งมองยืนมองตัวเองในกระจกแล้วก็ยิ้มนะครับ They look at themselves ทีนี้ themselves มันจะเป็น object ได้ ส่วนส่วนใหญ่เป็น object อยู่แล้ว object คือจะอยู่หลัง verb หรือหลัง prepo ก็ได้ อันนี้อยู่หลัง prepo แต่ว่าในโจทย์เราอะ themselves ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่หน้าคำนามเนาะ ถึงแม้อยู่หลัง verb แต่มันอยู่หน้าคำนาม themselves ปกติจะไม่อยู่หน้าคำนาม ความหมายก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำกับตัวเอง ก็ผิดอยู่ดีฮะ ตอบเป็น his or her ทุกคนถูกขอร้องให้ปิดโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนหรือของพวกเขาเนี่ยแหละ ก่อนที่การประชุมจะเริ่มฮะ ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ ใครเจอลูกค้าวีนเหวี่ยงเนี่ยให้จำแบบนี้ฮะว่า remember everyone is fighting their own battles battles คือการต่อสู้ so kindness can be the light that guides them through kindness แปลว่าความใจดีมีเมตตาฮะเขาบอกกับเราแบบนี้ว่า จงจำไว้นะว่า ทุกคนเนี่ยมีการต่อสู้เป็นของตัวเองฮะอ่ะอันนี้เขาใช้ everyone แล้วก็เปลี่ยนเป็น their เนาะก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมอาจจะเป็น his or her own battles ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยความใจดีมีเมตตา เปรียบเสมือนดั่งแสงสว่างที่อาจจะช่วยนำทางพวกเขาได้ พูดง่ายๆเจอลูกค้าวีนเหวี่ยง ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ก็นึกว่าเฮ้ยบางทีเขาอาจจะทะเลาะกับสามีมา บางทีอาจจะเพิ่งถูกไล่ออกจากงานอะลองเข้าใจนิดนึง ลองพูดจากเขาดีนิดนึงนะฮะแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆครูเบิร์ตแนะนำให้เลี่ยงอ่ะคนเนี้ยเราคุยทีไรทะเลาะกันทุกทีเลย เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่โตก็เลี่ยงเท่าที่ทำได้ แต่พยายามเข้าใจก่อนนะฮะ ทีเนี้ยไอเรื่อง pronoun ไอพวก uh, his her their theirs ตัวขยำเนี่ยออกข้อสอบทุกชุดแน่นอนนะ และในคอร์ส TOEIC Go มีสูตรลัด ที่ครูเบิร์ตจะอธิบายที่มาก่อน แล้วก็มีสูตรลัดด้วย ใช้ได้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ คือได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเท่าที่ครูเบิร์ตเช็คจากแนวข้อสอบจริง ไปท่องให้แม่นเด้อแล้วมันจะช่วยชีวิตนักเรียนช่วยชีวิต everyone everybody ได้เลยตอนสอบฮะ